ชื่นชมเขาอยู่นะฮะ พรชนกดวงดีอยู่จังหวัดไหนเพื่อนๆเข้ามาใหม่นะฮะเข้าชมเข้าใจเข้าจออย่าลืม เช็คอินให้ตัวเองด้วยว่าอยู่จังหวัดไหน อ๋อเป็นลูกเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่คุณแม่ชีธรรมดานะครับ ปัจจุบันอยู่ตรงไหน นะครับยังอยู่อยู่ที่เดิมนะครับกำลังปรับปรุงเกี่ยวกับหลังคาตั้งแต่แผ่นดินไหว หลังคามันทรุด แล้วก็เศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็เจ้าของที่ การไฟฟ้า ปรับโครงสร้างเกี่ยวกับเรื่องการเช่า ไม่ ทัตริยามารสีนะครับสำหรับเพลงนี้ บา